ผมว่าอย่าไปตามไอ้เปียกกับเดินทางวันนี้เลยว่าครับเวลาและวารีไม่เคยคอยใครครับจะต้องพยายาม เดินทางไปหาอาจารย์และศึกษาวิชาไปประลองฝีมือกับเจ้าหญิงปานเดือนตามปนันเจิญครับ เราเดินทางไปหาราชาสำนัก เพราะความรักรีบลัดกนานีตัดดองใหญ่ จะไปหาโยคีแล้วหรือตีกลางไพร เพื่อศึกษาเวทเพศไซ ตอนนี้ไม่จะนาน ซื้อผู้เก่าเปิดตำนี้เพื่อไปหาสำนัก จะเรียนวิชาที่รัก และนำไปเป็นหลักฐาน พร้อมปุลแก่เปียกปลายไม่จานานและไปพบปานโยคีตะนอง อนารือตีปนา ตีปนา ฟ้าชายเมฆพัด ตัดสินใจเดินทางจากนครชวาประเทศ พร้อมด้วยสมุนสองคนคือนายเปียกและนายปุณแก้ว เวลานี้เดินทางบุกป่าฝ่าดงเพื่อเดินทางมาถึงภูเขาพันถ้ำ จะได้มาพบอาจารย์และศึกษาวิชาตั้งใจจะไปประลองฝีมือกับเจ้าหญิงปานเดือน คนเราทุกคนเมื่อมีเป้าหมายย่อมจะต้องมีความพยายาม เพื่อได้ตามสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา และความพยายามของเมฆพัดจะสำเร็จหรือไม่ ท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ ป่าดงพงพฤกษ์ที่แสนจะลึกลับ สถานที่ตรงนี้เรียกกันว่า ภูเขาพันถ้ำ นำพี่น้องท่านผู้ชมมาพบและรู้จักกับฤาษีนกเค็ด ฤาษีนกเค็ดในทางหนังตะลุงเปรียบแล้วเป็นฝ่ายอธรรม เพราะไม่ได้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมไม่ได้บิณฑบาตไม่กวาดวัด ประพฤติแต่บายมุข และฤาษีนกเค็ดจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับนิยาย ท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ ไอ้ยะ จุกรู เอ้า เอ้า และจะยกคอสิทธาประดาบท บำเพ็ญปลดปกาย อะไรไปโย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 ใจเขา กิจวัตรทุกวันนี้กูจันแต่ก้องเมา แล้วกิจวัตรทุกวันนี้กูจันแต่ก้องเมาถมเก่ามาจัน ว่าแต้มตั้งกันจ้า ตำตาลจ้องจองไว้ดองน้ำว่าจิมิจิมิ ไว้บนปากเจ้าหนึ่ง แล้วบักลึงกลึงแล้วบักลึงแล้วบักลึงกลึงแล้วบักลึงแล้วบักลึงไงวะ ตั้งลาวเตือนเจ้าเจ้านี่เราจ้องกา ดูดกันจ้าพอแรง แล้วกูดูได้แดงใน ดูดซ้ำตุกสนสนแล้วก็จะก้าวแล้วนี่ เมาแต่เจ้ายัลกำ แล้วบักกุไม้ตะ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 บักกุไม้ตำไร ปลอกกันจ้ารอบรัวแลตานู่นนู่นนู่นไหวกลัวไก่ ถอมตอนใหญ่แบดอก แล้วกูปลอกไว้ตั้งออกปี เมื่อปีแล้วมีแม่ชีมาโยนี่ด้วย แม่คนช่วยมาพบกันกับเจ้านี้ แฮะ พอโยได้ไม่นานแล้วจ้านกับจี เรา เรา กันบนกุฏิ และกูไม่บัดจี้ใครอพอเงินคนแปลกหน้า นี่ก็มาไกล เราไก่จ้อมาแต่น้อยกูต้องปรางตัวก่อน อ้อมยกยุยบนตึง ทันทีที่ฤาษีนกเค็ดได้รู้ ว่ามีผู้คนกำลังเดินทางมายังสถานที่ตรงนี้ จึงใช้คาถาคม โยคีดัดตนเพื่อที่จะพรางตัว ให้ผู้คนที่มาประสบพบเจอคิดว่าเป็นวัตถุหรือรูปปั้น ไม่รู้ว่าคือสิ่งมีชีวิตนี่คือการเอาตัวรอดจากสัตว์ร้ายในป่าของฤาษีนกเค็ด บุคคลกลุ่มนั้นที่เดินทางมาไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เจ้าชายเมกพัทเดินทางมาจากชวาประเทศพร้อมด้วยเปียกและปูนแก้ว เอาทนายเปียกเวลานี้ ทีนี้จะต้องเดินทางสืบหาสถานที่ตรงนี้จะต้องเป็นสำนักอะไรสักอย่าง มีรูปปั้นตั้งประดิษฐานอยู่หน้าสำนัก ที่นี่มีใครอยู่บ้าง มีคนอยู่หรือเปล่า มีแค่เพียงรูปปั้น เอาเถอะ เฮ้ย ทำไมรูปปั้นเคลื่อนไหวได้นึกกี้กูกูมาไม่ใจรูปปั้นหรอกอ้าวแล้วท่านเป็นใครอ่ะกูกูเลยต้องตามมาหมดรู้ อืออืออือ ไอ้ยะไอ้ไอ้ยะไอ้ยะ เห็นลูกเบาวันนี้เขามาไกล ไอ้ไอ้ ตามโลกใจ จูมาจากไหนนะ ไอ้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 ยา วันนี้ตีจูมา ข้าวเรามายังอาจาลา ปองเกาเหลา อยากโลความตามว่าจูมาแล้วว่าจากที่ใดไอ้จูมาแล้วว่าจากที่ใด อืออืออือ ไอ้ยะไอ้ไอ้ยะไอ้ยะเออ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  ว้าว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  เออ พบกันแล้วพบกันแล้ว เด็ดแม่มนอดเหนือกับพระครูบา ไอ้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 ยะเออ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 เอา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  จูบอกไอ้จินตะหรือซี่นกแคนี่ยังจงใจ อ่ะจูนี่เออจูนี่ จูนี่แหละมาจากที่ใด จูนี่แหละมาจากที่ใดมาจากไหนให้บอกมาแหละจูมาจากไหนให้บอกมา อืออืออือ ไอ้ยะไอ้ไอ้ยะไอ้ยะเออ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  ว้าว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  เออ มานั่งนี้มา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  ต้องการมา สำนักตาโยคี อ๋อ อยากให้มูนีช่วยจังตีตัดนา อยากให้สอนวิชาไปประลองกับนายใหญ่ อยากเรียนวิทยามีอิทธิเดช อยากเรียนวิทยามีอิทธิเดชไสยเวทหรือเพชร บอกมาวิชาใด ได้ศึกษาไปประลอง ไอ้ไอ้ยะไอ้ไอ้ยะไอ้ยะเอ้าก้องดีกูนี่มีให้ก็แค่โลกใจมึงอย่าจองห้อง ศึกษาได้ไปประลองแล้วมึงได้อาจารย์ลองอาจารย์ในวันแต่งงาน ไอ้กูนี่เอ้ากูนี่ตักแก่กูนี่คือผู้มีวิชาและได้สอนโลกยาแล้วมึงการไอ้ยะความตัวเลยเป็นอาทิตย์อา จารย์ไอ้ยะว่าตัวเลยปนาทิตอาจารย์เลยบ่มึงต้องกันละจะมาเรียนวิชาเอ้ากูนี่สอนวิชาและเรียนวิชาได้บอกไว้ตอนนะกูนี่เอ้ากูนี่เอ้ากูนี่คือผู้มีวิชากูนี่คือผู้มีวิชาได้ศึกษากับท่านตาโยคี เรียบร้อย ผู้มีวิชาใต้โอ่งไงแล้ว ไอ้ร้อย ตายเลยจริงอะนะวะ ไม่ตายที มึงจำปูโรว่าไม่ตายที ไอ้ยาลังกาไอ้ยาลังกา มึงเอาจองเอิญที่กูปอดได้แลกกัน อย่าเปิดจองกระเม็นแล้วแต่อย่าปลอม หวังไม่รู้เรื่องไอ้โรปัดใจเลย เด็กกี้ตึงตึงเอ้า พี่น้องเมกับผมว่าไปว่านี่ครับ ทำไมอ่ะคนบ้านี่กูวะ มายิงรอก็ว่ามาลักแลนตึงล่องอยู่ในป่านี่บาปรามปน ตะกี้เอ้า ไอ้ตั้งรู้ไอ้ตัวลังอันใจรู้จือไรอ่ะมาว่ากูคนมาแย่มัด อะไรก็เปียก ไอ้แย่มัด แกว่ามึงเงินปิงนมปังถึงแย่มัดอ๋อ ใจรู้จือไรไอ้ตั้งรู้ไอ้ตะกี้ตัวลัง ตัวลังปั๊มมันเจอ ไอ้หล่อนจอกกับ ปูนแก้วไม่ใจหล่อนจอก ใจรู้จือจือไรก็หรอก ฮะ ปูนแก้ว อ๋อปูนตะกี้ไปดึงตึงแก้ว ปูนแก้วเจ้าเจ้าไม่จะปูนตะกี้ไปดึงตึงแก้ว ยายน้ำหมากว่าเยอะแล้วนะพอดี ตึงไอ้ตัวกลางเจอไรอะหรอ ใครอะคะ มึงอะไรเจอตะกี้ไปดึงตึงไร พอผมเจอยึกยุยเลยตึงอ้อมลึกกี้มันหนึ่งกึ่ง กูกูเจอได้แล้วพูนแก้วอ๋อ มากูบอกแล้วอย่าให้น้ำมากว่าเยอะ มึงอันเจอเปียก ฮะ เจอไรก็หรอก กูเจอได้แล้วเปียก เจอไรก็หลบพอผมเจอดึกกี้ดึงตึงเปียกกับเออพบกันแล้ว พบกันแล้วจุ่มปูหนาวกับกลางก้าวตาบอด จะเจอเปียกครับ ไอ้ยะลากะ แม่มขึ้นสักทีไปเป็นยันเนี่ย เป็นบุญแล้วนะกูแม่ วันนี้เดินตัวเปียก ทำไม กูกูอยู่จนบุญนี้ไม่ได้ว่าเดินตัวเปียก ตัวมันก็เอ็นก็เอ็นแต่กี้มันนี่ ดีใจกูเลย เดินตัวเปียก กูเตียเจอมานานเหยียดแม่กี้ใส่ใกล้กู แม่มตัวดำมับ แต่ว่ากี้มข้าวเหี้ย กูบาดมากี้ใส่ใกล้กู ก็ก็แล้วตัวเปียกนี่ยโยเหมือนหมุดสังเหี่ยวมันนะ เรียบร้อยก็ว่าแบบมึงไปกี้ใส่ใกล้ก็แล้วเปียก แล้วนายกูไปกี้ใส่ใกล้ต้นวางนาย ไม่เชื่อมาเลยฮืออ้าว นักกาปือแล้วกูแลร้อยแดงแดงเดียว ฮะ ไอ้ร้อยแดงแดงเดียว กูเว้นนะแรกเดียวนะไอ้อันไม่ไม่ใจเจตนาแต่ว่ากูดึงเชือกปิดนี่ อะไรก็ ว่าน่านั่งดึงเชือก จากปากปิด จากปากปิดเออเชือกมันยังจ้องเส้นเส้นหนึ่งว่าจากปาก เส้นหนึ่งว่าจากปากเออว่าจากปาก และเส้นหนึ่งว่าจากอะไรเนี่ยจากอันนี้ มันโยกแกกันตึงกูดึงปิด